นั่นแหละ อิสลิม ได้นายกคนนี้มาก็เพราะสลิมแหละรู้ตัวไปด้วย เรียกเขามาปฏิวัติเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งก็เพราะอีสลิมนี่แหละ ใครที่เดินลงบนถนนใส่เสื้อเหลืองทุกตัวคือสลิม มันคือสลิมอย่าปฏิเสธ เรามีหลักฐาน ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน สลิมพร้อมทุกเวลาสะพายกระเป๋าใส่เสื้อเหลืองมีนกหวีด <laughs> สลิมไปทุกงานอีเวนต์ของสลิม อย่านึกว่าไม่รู้นะสลิมทางนั้น ไปดูแวดล้อมสิสลิมไหม กูละเบื่อ สลิมกินอะไรเข้าไปไม่รู้งงไปหมด เป็นกำลังใจให้บอส ศรีลังกาเขาไม่ยิงประชาชน ขนาดไม่ยิงประชาชนเขายังทนไม่ไหวเขายังบุกเลยสักวันหนึ่งมึงเคยดูนะ สลิมทุกวันนี้ค่าครองชีพขนาดเนี้ย ประเทศไทยจะพังพินาศขนาดนี้สลิมมึงรับผิดชอบไหม รวยก็รวยกันกระจุกอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะคนกลางกับล่างก็ตายเหมือนเดิมนะ เจ้าสัวแม่งก็รวยอยู่คนเดียวนะก็ว่าเจ้าสัวเป็นเจ้ามือสลิมนั่นแหละ แล้วก็นี่แหละไม่อยากให้พูดมากไปกว่านั้นนะ อืม คนที่อยู่เบื้องหลังก็นั่นแหละ หลายคนอาจจะดูรู้จักผิวเผินถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงมานั่งคุยกับผมส่วนตัวมา ผมพูดในนี้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้ สลิมมักโคนักโฆษณาเกินจริงสปอนเซอร์ก็สลิมแน่นอนอยู่แล้ว เวทีผมกรองแล้วกรองอีกนะ แต่ถ้ามีส่วนไหนที่แบบ ไม่ค่อยไม่รู้อะไรเงี้ยชัดเจนเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้าง แต่ว่าชัดเจนถ้าเห็นชัดก็คือไม่มีเป็นไปไม่ได้ no way เอาเงินมาซื้อผมไม่ได้แล้วสลิม มีแต่สลิมแหละอยากได้สปอนเซอร์ผม ซึ่งสปอนเซอร์ก็มาบอกผมตลอด เพราะสปอนเซอร์เขาก็บอกเขาเกลียดสลิม คุณรู้เปล่าว่าประชาธิปไตยอ่ะ มันมีธุรกิจเยอะมาก กลัวเป็นสลิม ฝั่งประชาธิปไตยจะมีธุรกิจที่เยอะมากแล้วจะมีคนที่แบบ ขยันน่ะเพราะอะไรรู้ไหมมันถูกกดดันไง เพราะฉะนั้นเราเราสัมผัสมาแล้วเราจะรู้ว่าคุยงานกับฝั่งประชาธิปไตยอ่ะ มันจะง่ายสนุกมีความสุขแล้วแบบธุรกิจประชาธิปไตยมันเติบโตเร็วเร็ว แล้วมันแบบจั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 บ คุณดูสปอนเซอร์ผมเถอะ ยังไม่จบนะกำลังมี title sponsor มาอีกสองราย ว่าแล้วเนี่ย เป็นคนที่แบบ ดูสิคุยคุยหยุดหยุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งใจคุยกับสปอนเซอร์แล้วเดี๋ยวเขาน้อยใจ พรุ่งนี้จะปิดอีกสัก สองรายนะ ใช่ไหมสกอต ฝั่งประชาธิปไตยแจ๋วก็โอ้แจ๋วจริงฮะแจ๋วจริงอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะ คุณดูจาก หลักฐานดีกว่าเออ ดาราสลิ่มปัจจุบันทำอะไรกินดาราสลิ่มออกสินค้ามีคนซื้อไหม สลิ่มจะรวยก็ต่อเมื่อ ผูกขาดกับรัฐบาลถึงจะรวย แต่ถ้าสลิ่มยืนบนลำแข้งตัวเองเจ๊งทุกคนฮะบอกเลย ถ้าผูกขาดรัฐบาลไม่ได้สลิ่มก็เจ๊ง ก็เจ๊ง หงทองยังอยู่เดวันเช่ยังไม่แน่ใจ ไม่เห็นน้ำพริกไม่เห็นถ้ามันถูกก็ไม่ต้องสนใจหรอก ไม่ผมไม่ได้เสพอันนี้จริงๆเอาเท่าที่คนแท็กมาผมก็พอแล้วผมก็รู้แค่นี้แหละ แล้วผมก็ไม่ไปค้นต่อแล้วผมก็ไม่เคยฟังผมไม่ฟัง ผมไม่ฟังขยะ รู้ว่าใครพูดก็รู้ว่าขยะลอยมาแล้ว คุณเข้าใจไหมเวลาหมาเน่าลอยผ่านมา มันตายแล้วอ่ะหมาเน่าลอยผ่านมาหน้าบ้านคุณไม่ต้องมาเขี่ยดูหรอกว่ามัน มันเป็นตัวผู้ตัวเมียขามันเน่าเยอะไหมเอ่อพุงมันเน่าเยอะไหมไม่ต้องหรอกรู้ว่าหมาเน่าก็รีบๆเขี่ยลอยผ่านไปไม่ต้องไปดู เข้าใจป่ะ จริง คุณดูไปสปอนเซอร์ฝั่งผมสิโคตรโคตรเจ๋งเลยอ่ะ เจ๋ง โอ้ย ปล่อยเข้าไป